สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel นะครับผมมาจัดไปพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาอยู่กับเจ้าต้นไม้แห่งโชคลาภนะผมตามคำขอของ เอฟ ซี นะครับผมมา เอฟ ซี บอก เล่นเกมต้นไม้ให้ดูหน่อยแอดว่าโอเคว่าเราก็จัดให้น้อยน้อยนะครับผมมาวันนี้ก็ไปทุนมาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมมาโอเคมาซื้อฟรีเกมเอาเลยละกันนะจ๊ะทุกคนมาเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะอย่าไปหยองครับ bet สิบ มาว่าจังใดโอ้โหจักสี่ดอกบ่ได้นี้ อืมมาสามดอกก็เอาอ่ะมา มารุ้นกันนะครับผมทุกคนสิเป็นจังใดครับจะได้หรือจะบวกหรือจะลบหรือว่าจะ อะไรหลายๆอย่างละโอ้โห คิดแล้วคิดอีกคิดหนักไปเดี๋ยวมา ว่าแล้วก็จัดกันจักน้อยนะครับผมมา โอ้โหเน็ตเน็ตช้าเหลือเกินนะตอนนี้ไม่ไหวละโอ้โห มาเริ่มเกมกันแล้วผมมา โบกแรกมาเป็นจังไดครับผมเอ้ยเงียบจ้อยมาโบกที่สองว่าจังไดล่ะครับผม อือไม่ได้เรื่องเลยมาโบกนี้อีกจังน้องอ๋อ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 โอ้โห ได้มาเท่าไหร่จ้าโอ้โหสี่สิบครับขาดทุนยับเยินไปดิครับผมแบบนี้ ไม่ไหวมาเหลือแปดสิบขอไปที่เบ็ดห้าหน่อยเลือกกันมาหมุนรัวๆกันไปเลย สิเป็นจังไดอายจะอายอายโอ้โหเงียบจ้อยไปเงาเงากันเลยโอ้โหไม่ได้เรื่องเลยว่ะเดี๋ยวก่อนว่าจังไดระบอกนี้โอ้โห จัดมาเด้ว่ายังไงโบกนี้ เงียบจ้อย มาดิจ้าโอ้ยังไงฟรีในฟรีฟรีในฟรีมาเถอะอายจะอายโอ้เบรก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 จ้ามาจัดมาแบบนี้เออเฮ้ยฟรีเกม มาไม่ฟรีในฟรีหรอกมาฟรีเกมนี่แหละพูดผิดพูดถูกอยู่นี้แหละจ้าทุกคนเอ้ย อย่าลืมดูคลิปให้จบกันนะจ๊ะเดี๋ยวมีอะไรดีๆท้ายคลิปนะครับผมมา เอามาจัดมาดิจ้าทุกคนโอ้โห โบกนี่เออสีทองทองมาว่ะเอาเรื่องอยู่แบบนี้มา ไปดิไปดิมาดิโอ้โอ้โอ้ยมาดิจ้าแบบนี้โอ้โหมาแล้วจ้ามาแล้ว มาแล้วจ้าโอ้โหสองทองสองทอง สองทองมาดิจ้าโอ้โหแบบนี้มาจ้ามาจ้ามาทีละคู่สองคู่เลยโอ้โหสุดจัดบ่อายสุดจัดบ่อาย มาอีกเดจ้าโอ้โหไม่ธรรมดาว่ะ ไม่ธรรมดาอีหรีครับมา โอ้โหจัดมาครับบังง่ายๆเลยโบกนี่โบกนี่มาอีกตัวแม่ มาจัดไปจัดไปโอ้โหคูณคูณขึ้นรัวๆเลยครับผมมา เน้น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 อีกแล้วจัดมาจัดมาโอ้โหบังง่ายๆไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาขอสีทองสีทองทองกันเนาะครับผมมา โบกโอ้โหตะเลือตะเลยตะเลือตะเลยมา โอ้โหไม่หยุดไม่หย่อนครับแจกคูณแจกคูณมา คูณหนักๆกันไปเลยโบกนี้โอ้โหมาเดจ้ามาเดจ้าไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆจ้าโอ้โหมาแล้วครับบางละสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสองสิบสี่เนาะ ไม่ธรรมดาว่ะทุกคนมา ไปครับไปโอ้โห มาจ้ามาจ้ายิงลงมาเลยจ้าโอ้โห เน้นเน้นครับเน้นเน้นเออเออเออมาดิจ้าซองแดงๆก็เอาอ่ะทุกคนเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะมา ไม่ธรรมดาว่ะ จัดมาครับจัดมา พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องโอ้โหสีทองเกือบลงแล้วเมื่อกี้นะ แถวกลางครับแถวกลางเน้นๆเลยมาโอ้โหจัดมาครับ คูณยี่คูณยี่มาเน้นๆเลยนะครับผมมา โอ้โหมาอีกจักโบกแน่ละเอ้ย โบกนี้สำคัญมากนะโบกนี้สำคัญมากขอให้เข้าอีกจักน้อย โอ้ยโอ้ยหมดเลี้ยวหมดเลี้ยวมาได้เล่มอยู่แบบนี้โอ้โหดูคูณครับดูคูณครับ โอ้โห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  จัดมาเท่าไหร่ครับโอ้โหสามร้อยเก้านะครับคูณห้ามา จัดไปครับพันห้าครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะทุกคนสุดจัดประหลัดบอกครับผมมา ทุนเจ็ดร้อยครับลำมาแล้วก็ไปที่เบ็ดสามสิบหน่อยแล้วกันนะ มากดไปเลยมาขอปรับเทอร์โบสักหน่อยมาครับมา เน้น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 บอเน้นเน้นบอจัดมาดีไอจัดมาดีไอจัดมาจ้าจัดมาเออเฮ้ยมาจ้ารัวๆไปเลย เบาๆไปที่เจ็ดสิบก่อนเบาๆนะ จัดมาดิครับพอได้เล่มอยู่จัดไปจัดไป นิดหน่อยก็เอาครับผมตอนนี้ครับเอาหมดเอาตอนนี้มา โอ้โหจัดมาดิครับเก้าสิบโอ้โหจัดมาดิครับเหรียญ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 ลงมาแบบนี้ก็จัดไปดิครับผมสี่ร้อยยี่โอ้โหไม่ธรรมดาว่ะทุกคนมาอีกแล้วครับผมแบบนี้ร้อยห้าสิบ จัดไปครับรางวัลก้อนโตครับเก้าสิบเจ็ดนะเก้าร้อยเจ็ดสิบ โอ้อ่านยังไงเป็นเก้าสิบเจ็ดวะทุกคนมัวมีตีนังตังตังตังแล้วมา โอ้โหจับมาที่ สองพันสามนะโอ้อย่าไปหย่องครับผมมา เน้นๆยาวๆกันไปเลยดิจ้ามาดิจ้าโอ้โหมาจ้ามามาแบบนี้ก็จัดมาดิจ้าโอ้โห free game เกือบไปอีกแล้วครับรางวัลก้อนโตหกร้อยแปดสิบเจ็ดเนาะไม่ธรรมดาว่าบักหม้อนี้ ว่าแล้วก็ปรับ bet ห้าสิบไปจักน้อยครับผมอือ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 เงียบจ่อยเลยเนาะ บัดทีนี้มาดิจ้าว่ายังไงล่ะจ้ามาลุ้น free game กันโอ้โหมาจ้ามามาจ้ามา bet ห้าสิบจ้าโอ้โห มาจ้ามาโอ้โหไม่ธรรมดาว่าโอ้โหจัดไปเลยจัดไปเลยแบบนี้มา ใครอยากตามนะครับผมลิงก์ใต้คลิปเลยนะจ้าทุกคนมาตามได้ครับผมมาครับมาโอ้โหจัดไปจัดไป สองสีทองทองอ่ะทุกคนมาทำไมดิอือหือใครที่อยากตามก็ใต้คลิปเลยนะครับผมมาผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมมา จัดไปครับผมโอ้ไม่ธรรมดาว่ะทุกคนมา เน้นเน้นยาวๆกันไปเลยเป็นจังไดระบากโอ้โห โอ้โห เน้นเน้นบอมาจ้าเอาเรื่อยๆว่ามาว่า มาจ้าเต็มกระดานทองทองทองอ่ะทองทองทองอ่ะ อือ สองทองทองอ่ะโอ้โหลงคู่เมื่อกี้โอ้โหฮาแตกเลยนะครับผมทุกคนมาว่ะหมดแล้วว่ะทุกคนได้มายี่สิบเก้าคูณห้าสิบจัดไปจ้าทุกคนโอ้โหหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบครับ สุดจัดประหลัดบอกครับของแท้แม่ประนอมครับผมมา ขอไปจากสองดอกแน่ละมาขอไปจาก สี่พันห้าก็พอแล้วมาโอ้โหมาบางนี้จัดมาดิโอ้โหมาดิจ้ามาดิจ้ายิงเข้ายิงไปหน้าเลยดิโอ้โหจัดมาจ้าบางนี้ครับผมโอ้โหหนึ่งพันเลย จัดมาดิหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบครับโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกจริงๆครับผมมาเน้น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 มาไปจากดอกสองดอกแน่ มาดิจ้าโอ้โหไม้แตกแล้วก็พอดิจ้าผมมา จัดไปครับมา วันนี้ก็ห้าพันแปดร้อยนะทุนเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะผมโอ้โหได้กำไรเน้นๆเลยนะผมมาใครที่อยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมมา วันนี้ผมก็มามีคำถามแล้วกันนะผมเอาสักหนึ่งรางวัลก็พอแล้วกันนะครับผมมา เข้าฟรีเกมรอบแรกนะครับผมไม่ใช่ซื้อนะผมเข้าฟรีเกมรอบแรกแตกไปเท่าไหร่นะครับผมมาเน้นๆกันเลยนะครับผมมา โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ไปก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ